สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาดูความน่ารักความอบอุ่นของครอบครัวยูกิแบนนะคะ วันนี้น้องยูกิก็ได้ถือเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่หยกด้วยค่ะ งานนี้พี่หยกก็ถึงกับน้ำตาซึมกันเลยนะคะ และน้องยูกิก็ได้แชร์ความน่ารักผ่านทาง Facebook นะคะ โดยแคปชั่นว่า มีคนแอบร้องไห้ฮ่าฮ่าฮ่า Happy Birthday นะคะพี่หยก มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ขอให้ทำงานอย่างมีความสุข และให้สมหวังในเป้าที่พี่หยกวางไว้ รักนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. เอาไว้ให้ Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. อธิษฐานก่อน ไฟใหม่หัวด้วย
เป็นยังไง นะคะ
แต่มันสิตกบ่
มันว่าเป็น signature ของหยกจะเป่าแบบธรรมดาเอาไม่ใช่มีลีลาในการเป่าเลย
เอาไพ่ตด ผู้ใดตดขอบคุณ
Happy birthday to you.
Day to you.
มีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะร่ำรวยเงินทองคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ
มีความสุขมากๆ
คนครับ
อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยร่ำรวยเป็นเดินทางไปด้วยกันอย่างปลอดภัยและโชคดีมีชัยทุกเส้นทาง
อย่าให้
ขอบคุณน้อง ขอบคุณแม่ ขอบคุณพ่อ ขอบคุณหมู่
อย่า
อย่าให้อย่าให้
ต้องเบะพร้อมต้องเบะต้องมีท่าเบะพร้อม
ขั้นแขว
ขอบคุณครับ
โอเค
โอ้น่ารักจังเลย
แอดมินก็ขออวยพรให้พี่หยก มีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ ตลอดปีตลอดไปเลยนะคะ
ไฟใหม่หัวด้วย